สวัสดีครับเพื่อนๆชาวบอนไซผู้ใฝ่หากระถางโหดทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาอัปเดตขุนเขาน้ำตก ให้ชมนะครับ
Here we go, but somehow I'm caught in the middle.
อย่างสวยเลยครับเกือบแล้วครับเกือบเสร็จแล้วอีกนิดเดียว ต้นไม้ก็เสร็จติดแล้วครับเหลือติดใบนะครับ น้ำตกก็ เทสไปที่เรียบร้อยแล้วเมื่อเช้า และตัวศาลาก็ หลังสุดท้ายอยู่ข้างบนนะครับที่ทำ ก็ อีกนิดหน่อยทาสีครับ ที่เหลือก็คือพวกนี้ครับตัวเชื่อมของ บันได จากศาลาหนึ่งไปอีกศาลาหนึ่งนะครับ กำลังทำบันได อย่างสวยครับอย่างสวย บอนไซ จำลองนะครับ จำลองบอนไซ และขุนเขา น้ำตกด้วยที่สำคัญมีน้ำตกครับ ระดับความผ่อนคลายเต็ม10เลยครับ เสียงน้ำตกนี้ใช้ได้เลยนั่งสมาธิหรือว่า นอนกลางวันนะครับ นี้ก็ประมาณ 70% แล้วครับตอนนี้ อีก 30% น่าจะ ครบครับ เอาไว้เจอกันตอนปีใหม่นะครับ ที่ร้านของเรานะครับ The Peepo Home and Garden นะครับ เดี๋ยวจะเอา กระถางใบนี้ไปจัดแสดงด้วยครับวันที่ 31 นะครับเขาดาว วันงานก็จะมี ดนตรีนะครับ มีเครื่องดนตรีไว้ให้บนเวทีนะครับ ใครอยากจอยอยากสนุกก็ ร่วม enjoy กันได้ครับ ใครมัน คันไม้คันมือก็กระโดดขึ้นไปเล่นดนตรีให้ฟัง ร้องเพลงให้ฟังนะครับ เอาไว้เจอกันวันงานครับ จากกันไปด้วย ลีลาของขุนเขาลูกนี้นะครับ จากประเทศจีน สวัสดีครับ
I know I'm floating on this dream, but soon comes morning.